คันนี้เราอยากขายละ ตอนแรกขายอยู่ประมาณ สอง ล้านต้น ตอนนี้ผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท โคตรคุ้ม บี เอ็ม Series ห้า ห้าสามศูนย์ E Plug-in Hybrid ที่บอกเลยว่า part ของแต่งทั้งหมดเนี่ย แต่งงบประมาณล้านหนึ่ง มีใบเสร็จสุเบิกศูนย์ออโต้บาร์ทั้งหมด ถามว่าที่มา present คันนี้ดียังไง ข้อเด่นเลยโคตรคุ้ม ตอนนี้ผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท ซึ่งตอนแรกขายอยู่ประมาณ สอง ล้านต้น แล้วก็มีลูกค้าจัดไฟแนนซ์บ้าง หรือมีจองมาบ้างอะไรนั่นแหละ แต่ก็มี reject ไม่ผ่านบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เลยขี้เกียจวุ่นวาย ก็เลยปรับราคาให้เป็นราคาที่ถูกในปัจจุบันนะครับ ซึ่งรถปัจจุบันรถเดิมเนี่ยก็อยู่ล้านปลายๆ แต่คันนี้คือได้ของแต่งทั้งหมดเลย ก็คือลิ้นคาร์บอนล้อเบรกผมพูดแค่ย่อๆ เบรก บี บี เอส นะครับ แล้วก็หูกระจกคาร์บอนพวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้ม เบรกหลังก็เปลี่ยนนะครับ เป็นเบรก M Performance นะครับ เบรก บี บี เอส อยู่แล้วนะครับ สปอยเลอร์หลัง Ducktail แล้วตัวนี้เป็น พี แอล ซี ไอ ก็คือเป็น แอล ซี ไอ แท้ ไฟหน้าท้ายๆเนี่ยของเดิมจากโรงงาน ปลายท่อ Akrapovic เราก็เปลี่ยนปลายท่อแล้วของเดิมมันก็รู้สึกลอกนะครับ diffuser หลังคาร์บอนทั้งหมดผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้ม สวยจัดๆเลยคันนี้สวยมากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ราคาพิเศษสุดๆแล้วตอนนี้ล้านแปดเก้าโคตรถูกนะครับ